เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ เป็นบ้านไม้ยกพื้นตามรูปนี้เลย เสาไม้ใหญ่ๆสวยๆนะครับ มีระเบียงด้านหน้าไว้นั่งเล่นรับลมชมวิว แล้วก็มีอาคารอเนกประสงค์ไว้จอดรถกันได้ มีห้องหนึ่งห้อง พื้นที่เหลือรอบบ้านนะพื้นที่กว้าง ปลูกต้นไม้จัดสวนหย่อมได้สบายๆครับ มีรั้วรอบขอบชิดอาณาเขตชัดเจน น้ำพร้อมไฟพร้อมครับโฉนดครุฑแดง มีเพื่อนบ้านนะครับ ไม่เปลี่ยวอยู่อาศัยได้ พื้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบตารางวาครับ เจ้าของขายเองครับ แปลงนี้สวยๆ มีรั้วรอบขอบชิดครับ ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย อาคารจอดรถก็เทพื้นปูกระเบื้องให้เรียบร้อยครับ พร้อมอยู่ด้านหน้าอาคารก็ เทปูนให้ด้วยไม่เปื้อนไม่แฉะ มีพื้นที่ส่วนที่เป็นดินนะไปจัดสวนหย่อมได้อีก แปลงนี้อยู่จังหวัดสุราษฎร์ครับ สุราษฎร์ธานี บ้านนิคม ขุนทะเล ท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย นัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลย ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ